พุทธปัสสนา ธัมมปัสสนา สังฆปัสสนา พุทธคารวตา ธัมมคารวตา สังฆคารวตา
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดชื่นฉ่ำใจ หน้าฝนหน้าฝน วันนี้มาเที่ยวที่สมุทรสงครามหรือว่าแม่กลองครับ วัดนี้วัดนี้ วัดช่องลม โอ้โห ที่ท่านเห็นนี้คือ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือ เจดีย์สวยงามแปลกตา เจดีย์สีขาว เจดีย์ไหโบราณ อายุนับร้อยปี อายุนับร้อยปีจริงๆนะครับ เรียกว่ากว่านะกว่าร้อยปีนะครับ สังเกตได้มีไห ผมกับลูกชายเดินรอบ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 อันซีนจริงๆ ประเทศไทยมีอะไรให้ชมอีกมากมายมากมายนะครับ เดี๋ยวรถเข้ามา ชื่นใจปิติใจขนลุกขนชัน ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ ผมและครอบครัวเชื่ออย่างนั้นเชื่ออย่างนั้นครับ ยกมือกราบสาธุบูชา หลวงพ่อวัดบ้านแหลมองค์ใหญ่งดงามเห็นมาแต่ไกล หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดองค์ใหญ่เช่นเดียวกัน ศักดิ์สิทธิ์นักหนา ขอพรเป็นสิริมงคลเดินเลี้ยวมาข้างโบสถ์เห็นเจดีย์สีขาวไม่ใหญ่มากนัก แต่ก่อนนี้สามารถเข้าไปนั่งประพฤติปฏิบัติธรรมได้ครูบาอาจารย์ท่านเข้าไปนั่งปฏิบัติธรรมนะครับแม่สาธุสาธุอ้าวเห็นเจ้าแม่กวนอิม ประดิษฐานอยู่ งดงามกราบกราบกราบนะครับ เป็นความชื่นใจมากๆ แวะขึ้นไปกราบพระประธานในโบสถ์ก็เรียกว่าสบายใจสุดยอด มีหลวงตาท่านดูแลไว้อย่างดีนะครับ คอยบอกกล่าว แล้วค่ำๆเย็นๆมักได้ยินเสียงสวดมนต์นะครับ จากพระอุโบสถ รอบๆพระอุโบสถหรือว่าแถบหน้าด้านหน้าวัดนั้น สุดยอดอีกเรื่องราวหนึ่งก็คือเป็นตลาดนัดที่มีทุกอย่างให้จับจ่ายใช้สอย ซื้อไปรับประทานหรือจะรับประทานที่นั่นก็ได้นะครับ ไม่แพงไม่แพงสุดยอดจริงๆก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเที่ยว มาไหว้พระมาทำบุญมาจับจ่ายใช้สอยถูกใจแน่ๆที่นี่วัดช่องลม เจดีย์ไห100 กว่าปี ถูกใจทุกท่านแน่ๆมาถ่ายรูปกันนะครับ มากเชิญชวนด้วยนะครับ ที่พักผ่อนหย่อนใจที่กว้างขวางเป็นสิริเป็นมงคลนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพ เชิญชวนนะครับ มาทำบุญแล้วมีความสุขโชคดีเฮงๆครับ ครับ แต่มาแล้วสบายใจมาแล้วอุ๊ยขนลุกขนชัน แสดงว่าที่นี่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆ มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ วันนี้ผมก็และครอบครัวก็คิดอย่างนั้นนะครับ ก็ทำรายการโดยความตั้งใจไม่มีสคริปต์นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเป็นอย่างดีนะครับ ขอพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีได้คุ้มครองทุกท่านนะครับ ท่านบูชาศักดิ์สิทธิ์ ท่านบูชาครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อวัดไหนก็แล้วแต่ ก็ขอพรนั้นเป็นสิริมงคลสู่ท่านนะครับ มีความเจริญโชคดี สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ ติดตามรายการเป็นกำลังใจให้กัน กดแชร์กดไลค์นะครับ ก็ขอบคุณล่วงหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ